สวัสดีครับเทรนเนอร์วิคนะครับ พบกันอีกครั้งในรายการ Secret Room นะครับ วันนี้บรรยากาศสดใสสว่างนิดนึงนะครับ เพราะว่าเรื่องที่จะพูดนี้จะเป็นเรื่องที่จะทำให้สาวๆของผมเนี่ย นำไปสร้างความ happy หรือไปทำให้ชีวิตรักของคุณกับแฟนเนี่ยมีความสุขมากขึ้น ไม่ใช่เรื่องทะลึ่งหรือเรื่องทางเพศอะไรมากมายครับ แต่มันเป็นเรื่องที่ ผมเอามาฝากเพื่อให้คู่รักทุกคู่เนี่ยเอาไปใช้แล้วก็เกิดความโรแมนติกร่วมกันนะฮะ อันนั้นก็คือเรื่องของการจับมือครับ ว่าวิธีการจับมือเนี่ยจับยังไงจับได้กี่แบบ แล้วจับยังไงให้รู้สึกดี หรือว่าการจับมือในลักษณะต่างๆเนี่ยมันให้ความรู้สึกหรือแสดงอารมณ์ที่ต่างแตกต่างกันยังไงออกไปนะครับ แบบแรกเนี่ยนะฮะเป็นการจับมือที่เป็นการถ่ายทอดความรักของคุณถึงเขา หรือว่าถ้าเขามาจับมือคุณในลักษณะเนี้ยแปลว่าเขากำลังถ่ายทอดความรู้สึกดีส่งผ่านมาสู่คุณนะครับ นั่นก็คือการกุมมือนะครับ เข้าใจไหมฮะกุมมือนะครับ มือสองมือกุมกันนะฮะจับมือกุมกันเฉยๆ หรือบางทีเขาอาจจะจับมือคุณมา แล้วเขาเอาสองมือกุมมือคุณไว้ หรือคุณจับมือเขามาแล้วก็ใช้สองมือของคุณเนี้ยกุมมือเขาไว้นะฮะ อันเนี้ยใช้ได้ระหว่างที่เรานั่งอยู่ด้วยกันก็ได้ หรือเดินซื้อของอยู่ด้วยกันนะฮะ หรือขับรถเขาขับรถหรือคุณนั่งอยู่ข้างๆเงี้ยแล้วก็ดึงมือเขามาแล้วใช้สองมือกุมมือไว้นะฮะ ในโอกาสไหนก็ได้มันเป็นการแสดงความรู้สึกรัก มันถ่ายทอดความห่วงใยจากเราไปสู่เขานะครับ เช่นเดียวกันถ้าเขาทำกับเราก็คือเขาเขากำลังพยายามถ่ายทอดความรู้สึกนั้นมาสู่คุณ แล้วก็มันจะทำให้รู้สึกดีนะฮะยิ่งช่วงที่มีอะไรที่มันไม่สบายใจหรือเพิ่งผ่านการทะเลาะกันมาเพิ่งคืนดีกันหรืออะไรเงี้ยการที่เราได้กุมมือกันไว้เนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเรามีกันและกันอีกครั้ง แล้วก็ความสุขที่มันอาจจะกระทบกระเทือนจากการทะเลาะกันหรืออะไรเงี้ยมันจะกลับมา happy แล้วมันจะกลับมาสู่ความคืนดีกันได้เร็วขึ้นนะครับอ่ะแบบที่สอง แบบเนี้ยส่วนใหญ่ถ้าผู้ชายเขาทำกับคุณนะแปลว่าผู้ชายคนนี้เขามีความรู้สึกเขาหวงแหนคุณนะฮะแล้วอย่างหนึ่งคือเวลาใครที่ที่จับมือในลักษณะเนี้ยมันแสดงออกได้ชัดเจนว่าความรักมันมีเพิ่มมากขึ้นแล้ว ไม่ว่าจะเป็นคู่ที่คบกันใหม่ๆหรือคู่ที่อยู่กันนานแล้วหรือแต่งงานกันมานานแล้วอะไรเงี้ยเมื่อไหร่ก็ตามหรือว่าถ้าสมมุติเขาทำอยู่ตลอดเวลาเนี้ยรู้สึกดีไว้ได้เลยว่าเขายังรักคุณอยู่แล้วเขาหวงแหนคุณอยู่นั่นก็คือการ จับมือแบบประสานมือประสานมือคือยังไงคือนิ้วมือของคุณกับเขาเนี่ยมันจะประสานกันอย่างนี้นะฮะ เช่นเวลาเดินเดินไปด้วยกันเนี่ยแทนที่จะจับธรรมดาหรือจูงจูงข้อมืออย่างเงี้ย ถ้าสมมติประสานมือกันอย่างเงี้ยประสานนิ้วมือเกี่ยวเกี่ยวนิ้วมือเข้าไว้ด้วยกันอย่างเงี้ยนะฮะแล้วเดินจูงกันไปอย่างเงี้ย มันจะให้ความรู้สึกผูกพันมากขึ้นนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผมเคยอ่านเจอมานะจากผลงานวิจัยของต่างชาติ หรือของคนไทยก็ตามนะฮะที่ผมเคยอ่านเจอมาทุกคนเลยจะพูดจะเขียนเหมือนกันว่าการการประสานนิ้วมือเนี่ยมันคือการแสดงความหวงแหน มันคือการแสดงความรัก มันคือการถ่ายทอดความรัก และส่วนใหญ่คนเรามักจะทำแบบไม่รู้ตัวนะครับคุณลองสังเกตดูเวลาคุณรักใครมากๆ แล้วเวลาเดินจูงมือกับเขาเนี่ยคุณจะไม่ได้เดินจูงมือแบบธรรมดาอย่างนี้หรอกครับหรือไม่ได้จับข้อมือลากไปอย่างนี้หรอกครับแต่มันจะเป็นการประสานนิ้วมือกันไว้ โดยที่ไม่รู้ตัว คู่รักจะปฏิบัติต่อกันแบบไม่รู้ตัวไอ้การประสานนิ้วมือเนี่ยนั่งเหมือนกันอย่างเช่นนั่งดูหนังกันอยู่ หรือนั่งดูทีวีกันอยู่อย่างเงี้ยพอจับเอื้อมมือไปจับกันปุ๊บนิ้วมือมันจะประสานกันไปโดยอัตโนมัติเลยเพราะมันออกมาจาก inner ข้างในมันออกมาจากความรู้สึกนะฮะหรืออย่างขับรถอยู่อย่างนี้เหมือนกันบางทีคุณเอื้อมมือไปจับมือเขาหรือเขาเอื้อมมือมาดึงมือคุณไปจับถ้าคนที่รักกันมากๆหรือห่วงใยห่วงแหนกันมากๆเนี่ยนิ้วมือมันจะประกบกันไปอย่างนี้โดยอัตโนมัติไอ้ไอ้การสอดประสานเนี่ยมันแสดงออกถึงความรักความผูกพัน การแสดงความเป็นเจ้าของและก็ความหวงแหนในคนรักนะฮะลองไปลองไปทำดูนะฮะแต่แต่ถ้าสมมุติเราตั้งใจทำเนี่ยคือเราตั้งใจทำไงแต่ส่วนใหญ่ผมอยากให้สังเกตพฤติกรรมที่ผ่านมามากกว่าว่าที่ผ่านมาเนี่ยเวลาเขาดึงมือคุณไปจับหรือคุณดึงมือเขาไปจับหรือเดินจูงมือกันเนี่ยคุณประสานนิ้วมือกันไหมถ้าคุณประสานนิ้วมือกันโดยที่คุณเองก็ไม่รู้ตัวเขาเองก็ไม่รู้ตัวเนี่ยแปลว่าคุณสองคนเนี่ยความรู้สึกตรงกันคือยังมีความรักมีความห่วงใยความโหยหากันอยู่มาก เรียกง่ายคือยังมี passion และเสน่หาอยู่มากนั่นเองฮะมือมันถึงได้ไปประสานกันโดยอัตโนมัตินะครับ อีกท่าหนึ่งในการจับมือนะฮะเป็นการจับมือเพื่อที่จะให้กำลังใจเหมือนแบบปลอบประโลมหรือเสียใจหรือแบบบางทีอีกฝ่ายหนึ่งมีความทุกข์มาอย่างเงี้ยแล้วแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากปลอบโยนเขาอย่างเงี้ยสมมุติถ้าเขานั่งอยู่หรือวางมืออยู่เนี่ยให้คุณเนี่ยเอามือไปวางไว้บนหลังมือเขา นะครับ หรือขับรถก็ตามหรือทำอะไรก็ได้สมมุติคุณอยากรู้สึกผ่านเรื่องร้ายๆมาด้วยกันหรือเขาอาจจะมีปัญหาที่ทำงานหรือมีปัญหาเครียดเรื่องการเงินหรือ ทุกข์ใจอะไรมาก็ตามเนี่ยการที่คุณเขาวางมืออยู่แล้วคุณวางมือแปะไปบนบนหลังมือเขาเนี่ยแปะบนหลังมือเขาเนี่ยไม่ต้องบีบไม่ต้องอะไรเลยแค่วางแปะไว้เฉยๆเนี่ยอีกฝ่ายหนึ่งที่ที่ถูกสัมผัสแบบเนี้ยจะรู้สึกถึงความอบอุ่นจากตัวคุณนะฮะเขาจะได้รับความรู้สึกนั้นว่าว่ามีมีมือเนี่ยเหมือนปกป้องเขาอยู่นะครับไอไอการที่วางมือบนบนหลังมือของอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยนะครับมันเป็นการแสดงความห่วงใย มันถ่ายทอดความรู้สึกอย่างที่ผมบอกอะปกป้องแล้วก็ความรู้สึกแคร์ใส่ใจจากเราไปสู่เขาแล้วคนที่ถูกสัมผัสแบบเนี้ยเขาก็จะได้รับความรู้สึกนั้นเช่นกันผ่านไปจากมือคุณที่แปะวางอยู่บนหลังมือเขาซึ่งถ่ายทอดถึงความอบอุ่นและความรักได้เป็นอย่างดีนะครับอ่ะ อีกอย่างหนึ่งคือการบีบมือนะฮะบีบมืออันเนี้ย ผมอยากให้เป็น ช่วงเวลาที่อยู่ในบทรักหรืออยู่บนเตียงนะครับอย่างเช่นสมมุติคุณอยู่ในท่านอนหงายนะครับแล้วมือคุณอยู่อย่างนี้ นะฮะแล้วเวลาผู้ชายเขาวางมือแปะลงมาบนมือคุณในขณะที่มีความสัมพันธ์บนเตียงกันอยู่เนี่ยการที่บีบมือกันแล้วกันเนี่ยไม่ว่าจะบีบอย่างนี้หรือบีบสอดประสานนิ้วอย่างนี้นะฮะมันจะทำให้ไอ้ไอ้ความรู้สึกที่กำลังกำลังมีเพศสัมพันธ์กันอยู่เนี่ยมันลึกซึ้งมากขึ้นแล้วมันจะถ่ายทอดใจไปสู่ใจได้มากขึ้นนะฮะบางทีถ้าผู้ชายเขาไม่ได้จับมือคุณก่อนเนี่ยคุณอาจจะเป็นฝ่ายจับมือเขาก่อนก็ได้นะครับไม่ว่าคุณจะอยู่บนหรืออยู่ล่างก็ตามนะฮะบางทีการที่ประสานมือกันว่าอย่างสมมติเช่นในท่าที่คุณอยู่บนแล้วเขานั่งหรือนอนอยู่อย่างเงี้ยคุณก็สามารถเอามือคุณเนี้ยไปจับมือเขาได้ชูขึ้นไปไว้อย่างนี้ก็ได้นะฮะวางมือเขาแปะลงไปอย่างนี้ก็ได้นะครับหรือจับมือกันไว้อย่างนี้ก็ได้แล้วขณะที่คุณกำลังปฏิบัติกิจอยู่หรือคุณอยู่ล่างก็ตามคุณนอนหงายอยู่แล้วแล้วถ้าเขาไม่จับคุณก็จับมือเขาแล้วก็อยู่ในท่าประมาณอย่างนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้ให้ความรู้สึกในการมีเพศสัมพันธ์ครั้งนั้นนะมันแนบแน่นขึ้นแล้วมันจะเหมือนมันจะถ่ายทอดอารมณ์รักหรืออารมณ์เสน่หาพิศวาสไปถึงกันมากขึ้นอย่างตัวผมเองเนี่ยเวลาผมมีอะไรกับใครอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าช่วง moment กับคนที่ผมรู้สึกพิเศษหรือผมชอบมากๆหรือผมรักอย่างเงี้ยนะฮะผมชอบจับมือเขาไว้สองข้างเลยอย่างเงี้ยแล้วและยิ่งสอดประสานนิ้วอย่างเงี้ยมันมันรู้สึกดีฮะ ถ้าใครไม่เคยทำจะไม่รู้ว่ามันรู้สึกยังไงแต่ถ้าใครเคยทำแล้วหรือหรือทำอยู่บ่อยๆจะรู้เลยว่าเวลาขณะมีเพศสัมพันธ์กันอยู่แล้วประสานมือกันไปด้วยแล้วบีบมือกันไปด้วยอะไรเงี้ยความรู้สึกมันถ่ายทอดได้ดีพอๆกับที่เวลามีอะไรกันและจูบปากกันไปด้วยเลยครับลองไปทำดูนะครับถ้าใครที่ยังไม่เคยทำอ่ะสุดท้ายคือการจับมือในรูปแบบกระตุ้นอารมณ์อันนี้ผมผมสอนไปบ่อยในหลายๆคลิปและก็เอามาย้ำอีกครั้งหนึ่งก็อย่างสมมุติ มีความต้องการแล้วไม่กล้าบอกเขาตรงๆรู้สึกเขินหรืออะไรเงี้ยคุณสามารถบอกเขาได้ด้วยการจับมือเวลาจับมือเนี่ยสมมติกุมมือกันอยู่นะครับให้ใช้นิ้วชี้หรือนิ้วกลางเนี่ยเขี่ยที่หลังมือเขาเล่น นะฮะเขี่ยเบาๆเขี่ยพิ้วๆเขี่ยพิ้วๆผู้ชายนะฮะถ้าไม่ได้ซื่อบื้อเกินไปเขาจะรู้ว่าอันนี้มันเป็นการส่งสัญญาณว่ามีอารมณ์นะว่าต้องการนะวอนนะอะไรเงี้ยคือการที่คุณเขี่ยมือเขาเล่นๆนะฮะในในจังหวะที่ กำลังดีแล้วก็ถ้าเขามองมาก็ส่งสายตาตอบกลับไปบางทีอาจจะไม่ต้องพูดหรอกว่าเธอมาทำอะไรกันเถอะมาซ้ำกันเถอะหรืออะไรเงี้ยแค่คุณเขี่ยมือเขาแล้วมองตาแล้วแล้วสายตาคุณเนี้ยส่ง inner ออกไปว่าคุณต้องการนะฮะเขาก็จะรู้เองโดยที่ไม่ต้องใช้วิธีพูดตรงๆหรือทำอะไรที่มันเคอะเขินมากไปกว่านั้นนะครับอันนี้ก็เลยเอามาฝากกันเรื่องความโรแมนติกของการจับมือนะฮะใครที่ไม่ค่อยจับมือกันเลยเนี่ยลองเพิ่ม option เข้าไปนะฮะนอกจากการกอดการหอมเนี่ยการจับมือเนี่ยก็เป็นวิธีถ่ายทอดความรักความชอบความรู้สึกที่ดีที่สุดแล้วง่ายที่สุดอีกวิธีหนึ่งที่ส่งผ่านความรู้สึกถึงกันได้ทุกวันนะครับอันนี้ก็เลยเอามาฝากไว้ให้สาวๆของผมได้เรียนรู้กันนะครับแล้วเจอกันครับ ถ้าคุณอยากยกระดับเรื่องบนเตียงของคุณให้เร่าร้อน Bed Advance จะเปลี่ยนชีวิตของคุณ ในเรื่องบนเตียงให้เร่าร้อนซาบซ่าน และพัฒนาขึ้นสู่ระดับ Advance สวัสดีครับเทรนเนอร์วิคนะครับ Bed Advance มีเทคนิควิธีการต่างๆ มาฝากสาวๆกันนะครับ เสน่ห์จากการใช้ลิ้น การใช้ปาก คุณจะมีวิธีการใช้ปาก make love ให้เขายังไง ให้ผู้ชายตื่นตัว บทรักแบบ outdoor นอกสถานที่ หรือการแต่งคอสเพย์การเล่นบทบาทสมมุติ ในคอร์ส Bed Advance ของผมเนี่ยจะรวบรวมศาสตร์ในการปฏิบัติ จุดไหนที่นวดแล้วทำให้ผู้ชายคลายเครียดทำให้ผู้ชายรู้สึกผ่อนคลายมีความสุขนะครับ ที่เด็ดไปกว่านั้นนะครับ ผมยังมีวิธีการนวดที่จะปลุกอารมณ์ พร้อมสำหรับทำกิจกรรมนะครับ คุณรู้ไหมว่าการอาบน้ำให้ผู้ชายเนี่ยเป็นการสร้างเสน่ห์อย่างหนึ่งให้กับผู้หญิงเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นการใช้มือการใช้หน้าอกหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะมันจะทำให้ผู้ชายของคุณเนี่ยติดใจหลงไหลแล้วไปไหนไม่ได้ จะอยากกลับบ้านเร็วทุกวันนะครับ เด็ดที่สุดอีกอย่างหนึ่งที่ผมไม่อยากให้คุณพลาดเลยนะครับ cum control ครับ cum control คืออะไร cum control คือการที่ให้สาวๆเนี่ยได้ฝึกเป็นผู้ควบคุมการหลั่งให้เขา คุณจะสามารถจัดการกับน้องเคของเขาได้ว่าจะให้เสร็จเมื่อไหร่ ไม่เสร็จเมื่อไหร่ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมคัดสรรมาเนี่ยเป็นประสบการณ์จากผมโดยตรงจากผู้ชายที่อยากให้ผู้หญิงเนี่ยพัฒนาตัวเองให้ไปสู่ระดับ Advance แล้วคุณจะมีความสุขในเรื่องบนเตียง มีความสุขกับความรัก มีความสุขกับคนรักของคุณมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วเจอกันครับ